ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดคลิปนาทีไล่ล่า อส.แม่ฟ้าหลวง ปะทะกองทัพว้าแดงสนั่นป่า กองกำลังผาเมืองรีบเข้าช่วย หลังกองกำลังคุ้มกันว้าจ่อบุกทวงคืนของ เปิดคลิปนาทีอส.แม่ฟ้าหลวงบุกปะทะกองกำลังว้าแดง ยิงกันสนั่นป่า กองกำลังผาเมืองต้องรีบเข้าเสริมทัพ หวั่นว้าแดงส่งกองกำลังมาทวงของคืน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ตรวจยึดของกลางยาเสพติดประเภทยาบ้าได้เป็นจำนวนมาก หลังจากค่ำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานายปรีชาสิรินาม ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงได้รับแจ้งว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาภายในประเทศ จึงมอบหมายให้นายอานนท์ขันคำ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง นำกำลังพลสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดน หรืออส.แม่ฟ้าหลวงที่ สิบเจ็ด ออกทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามเส้นทางในพื้นที่หมู่บ้านป่าซางสูงหมู่ สิบหก ตำบลเทิดไทย ซึ่งอยู่ตะเข็บชายแดน กระทั่งกลางดึกระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยจำนวนกว่า ยี่สิบ คนกำลังช่วยกันขนเป้สะพายหลัง ที่ทำจากกระสอบฟางแล้วมีถุงดำหุ้มอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นใส่รถยนต์ยี่ห้อ Isuzu Mu X สีขาว ป้ายทะเบียนกรุงเทพที่จอดอยู่บนถนนเลียบชายแดน เจ้าหน้าที่อส.จึงส่งสัญญาณเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่ปรากฏว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงสาดกระสุนใส่เจ้าหน้าที่ทันทีทำให้เจ้าหน้าที่อส.ต้องหลบเข้าที่กำบังและยิงปะทะตอบโต้กันอยู่นานกว่า สิบ นาทีเมื่อสิ้นเสียงปืนพบว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัย ส่วนกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หลบหนีเข้าไปในป่าและคาดว่าได้ล่าถอยกลับเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงเข้าตรวจสอบบริเวณจุดปะทะพบกับกระสอบฟางตกอยู่จำนวนสองใบภายในบรรจุยาเสพติดประเภทยาบ้าใบละประมาณ สองแสน เม็ด รวมเป็นประมาณ สี่แสน เม็ด แล้วก็พบถุงย่ามสีดำจำนวนหนึ่งใบ ภายในพบซองกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง อากา จำนวนหนึ่งซอง พร้อมกับเครื่องกระสุนปืนที่ชาร์จแบตสำรองหนึ่งอัน แล้วก็รองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่ค่ะ ส่วนรถยนต์คันที่ใช้ขนกระสอบได้พยายามขับหลบหนี แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่อส.ติดตามไปสกัดเอาไว้ได้ ห่างจากจุดปะทะประมาณ สาม กิโลเมตร แต่คนขับทิ้งรถแล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าไปกับความมืด จากการเปิดตรวจภายในรถพบบรรทุกกระสอบฟางที่มีถุงดำหุ้มมาด้วยจำนวน ยี่สิบห้า ใบ ภายในบรรจุยาบ้าใบละประมาณ สองแสน เม็ดเช่นกัน จึงรวมของกลางยาบ้าทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กระสอบ รวมแล้ว ห้าล้านสี่แสน เม็ด
รองเท้า โอ้อาก้า ชิบหายละ สวนแล้วอ๋อดีไม่สวน โอเคเนาะพี่เนาะ
เอาไปไหนครับพี่
โอเคครับ
นอกจากจุดปะทะและตรวจยึดยาบ้าที่มีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะมีกองกำลังคุ้มกันยาเสพติดยกกำลังมาทวงคืนของกลาง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงประสานฝ่ายทหารและเฉพาะกิจทหารพราน สามสิบเอ็ด กองกำลังผาเมือง ร้อยตชดสามสองเจ็ด และตำรวจสภ.แม่ฟ้าหลวงให้ส่งกำลังเสริมและเข้าร่วมการตรวจสอบของกลางจากนั้นก็นำไปเก็บไว้ณที่ว่าการอำเภอแม่ฟ้าหลวงโดยในเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ นายจรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจะเดินทางไปแถลงรายละเอียดต่อไป
สวัสดีค่ะทุกคน ดรมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขค่ะ ทุกคนฉันเป็นเจ้าของสกินแคร์ ดรมาริกาสกินแคร์แล้วก็ cosmetic ของดรมาริกา และขายดีมากเมื่อปี หกเจ็ด และปี หกแปด เรากำลังเดินหน้าขายอย่างเต็มที่ ตัวนี้กำลังเตรียมส่งออกแล้วค่ะ กันแดดดรมาริกา ยู วี Sunscreen Cream เป็นกันแดดผสมรองพื้นผสม tone up One Stop Service ที่กันแดดดรมาริกา มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก แล้วก็มีตัวนะคะ Micellar Hya Makeup Remover Gel ตัวล้างหน้าที่เช็ดออกโดยที่ไม่ต้องล้างซ้ำ และตัวที่ขายดีมาก ๆ อีกอันคือตัวนี้ค่ะ สามัญประจำบ้านคือสบู่ดำ ซึ่งตัวนี้มันคือนะคะตัวของดรมาริกานะคะ Mangosteen two in one ซึ่งตัวนี้จะเป็นจัดการเรื่องสิวแล้วก็ผดผื่นคันได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ชะงัดงัน ส่วนสบู่แดงเนี่ยเป็นตัวเซรั่มซึ่งเป็นสบู่ที่ล้างหน้าสะอาดและจัดการเรื่องฝ้ากระและก็จุดด่างดำความหมองคล้ำหายไป แล้วก็มีตัวรักแร้ของคุณให้ดรมาริกาดูแล คือดรมาริกา Underarm Care ตัวนี้ลดเหงื่อระงับกลิ่น และก็จัดการรักแร้ไม่มีหนังไก่และขาวสะอาดใสนะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือผลิตภัณฑ์เบื้องต้นของดรมาริกาสกินแคร์สามารถที่จะ สั่งซื้อได้แล้วที่นี่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ แล้วเราจัดส่งของวันต่อวันต่อวันต่อวัน สามารถสั่งที่ call center ตรงนี้ได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษต้อนรับสงกรานต์สินค้าสุดพรีเมียมจากดรมาริกาสกินแคร์ได้สินค้ามากถึง เจ็ด ชิ้น จากราคาปกติ สองพันห้าร้อยสิบสี่ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ